สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นระยะเวลาก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของการใช้ชีวิตภายใต้มาตรการ Shelter in Place และล่าสุดค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ออกมาประกาศขยายระยะเวลาของมาตรการนี้ออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ นั่นก็หมายความว่าประชาชนทุกคนยังคงงดออกจากบ้าน ธุรกิจบางอย่างยังคงปิดให้บริการต่อไปอีกเกือบ 1 เดือนเต็มๆนะคะ เราจะไปติดตามสถานการณ์นี้จากรายงานค่ะ
เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศขยายเวลานโยบายเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing ออกไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ทั่วประเทศ หลังจากนั้นค่ะ นางลอนดอนบรีด นายกเทศมนตรีนครซานฟรานซิสโก ก็ออกมาประกาศขยายเวลาของมาตรการงดออกจากบ้าน หรือ Shelter in Place ในซานฟรานซิสโก จากเดิม 7 เมษายน ไปสิ้นสุดในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นอย่างน้อย เพื่อเป็นการชะลอการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 เนื่องจากกำลังในการให้การรักษาพยาบาล และอุปกรณ์ทางการแพทย์มีจำนวนจำกัด ประกอบกับยังมีการคาดการณ์อีกด้วยค่ะว่า 2 สัปดาห์หลังจากนี้จะเป็นช่วงถึงจุดสูงสุดของการแพร่ระบาดอีกด้วย ซึ่งขณะนี้ค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาทั่วประเทศ พุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัวแบบติดจรวดเกินกว่า 300,000 รายแล้ว ส่วนที่ซานฟรานซิสโกเองมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นเกินกว่า 500 ราย หนึ่งในนั้นพบว่ามีคนไทยติดเชื้อแล้ว 1 ราย ขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นายแพทย์แอนโทนี ฟาวซี หนึ่งในที่ปรึกษาทางการแพทย์ประจำทำเนียบขาว ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ โดยเฉพาะรายการของยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเป็นกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และตอบข้อสงสัยของประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนที่ถูกต้องภายใต้ภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 ล่าสุดค่ะ ทางนายแพทย์แอนโทนียังออกมาแนะนำให้ประชาชนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หรือออกไปปฏิบัติหน้าที่พบปะผู้คน เนื่องจากสถิติพบว่า25% ของผู้ติดเชื้อ COVID-19 ไม่แสดงอาการของโรคใดๆ และสามารถออกไปใช้ชีวิตอย่างปกติปะปนกับคนทั่วไปได้ด้วย โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไม่นิยมสวมหน้ากากอนามัย เพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ติดเชื้อแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังเกิดการเหยียดเชื้อชาติ เมื่อพบเห็นชาวเอเชียนสวมหน้ากากอนามัยในบางแห่งอีกด้วย สำหรับกฎระเบียบข้อห้ามต่างๆ ภายใต้มาตรการ Shelter in Place ในซานฟรานซิสโกโดยทั่วไปยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่จะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรามากขึ้น อีกทั้งยังมีการปิดให้บริการพื้นที่สาธารณะเพิ่มเติม อาทิ สวนสาธารณะสำหรับสุนัข ลานปิกนิกสาธารณะ และสนามเด็กเล่น นอกจากนี้ค่ะ มาตรการ Shelter in Place ดังกล่าว ยังคงไม่มีผลบังคับใช้ต่อบรรดาผู้ไร้บ้านที่อาศัยตามท้องถนนในเมืองซานฟรานซิสโกแต่อย่างใด แน่นอนค่ะว่ามาตรการเหล่านี้เป็นผลดีอย่างยิ่งต่อการระงับและชะลอการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ในทางกลับกัน นี่ก็นับว่าเป็นฝันร้ายของผู้ประกอบการที่ต้องปิดทำการออกไปอีก1เดือน ประชาชนที่ขาดอาชีพขาดรายได้ ต้องประสบปัญหาภาวะตึงเครียด กับการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตอยู่ในซานฟรานซิสโก เมืองที่ได้ชื่อว่ามีค่าครองชีพสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ค่ะ บรรดาบริษัทห้างร้าน รวมไปถึงร้านอาหารที่ต้องปิดให้บริการชั่วคราว ต่างออกมาป้องกันหน้าร้านของตนเอง ด้วยการนำกระดานไม้อัดมาปิดทับ เพื่อป้องกันการก่อเหตุโจรกรรมจากผู้ไม่หวังดีในห้วงเวลานี้อีกด้วย ทั้งนี้ค่ะ ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ผ่านร่างกฎหมายเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโรค COVID-19 โดยสมบูรณ์ในวันศุกร์ที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา และมีผลบังคับใช้ทันที ซึ่งมีจำนวนเงินเยียวยาทั้งสิ้น 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยพลเมืองชาวอเมริกันผู้เสียภาษีประจำปี 2019 จะได้รับเงินเยียวยาสูงสุดคนละ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่เด็กจะได้รับเงินคนละ 500 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนโรงพยาบาลต่างๆ จะได้รับการจัดสรรเงินรวม 1.50 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และธุรกิจขนาดเล็กจะได้รับเงินเยียวยาในวงเงินรวม 367 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหมดที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปแทนคำขอบคุณให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ที่เสียสละทำหน้าที่อย่างหนักในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 ทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉัน Daranploy D. ยศ รายงานจากซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ